วิธีการตอบนะคะ how was your day นะคะ หลักของมันก็ง่ายๆเลย Empire Tower tonight. It was good แต่ว่าหน้านี้แบบไม่รับแขกนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาฝึกภาษาอังกฤษกันนะคะกับซีรีส์ English Conversation นะคะ episode สามนะคะ วันนี้นะคะครูใหม่ก็จะมาสอนทุกคนนะคะให้รู้จักตอบคำถามนะคะกับคำถามที่ง่ายๆนะคะ basic basic แต่ว่าจะค่อนข้างเจอบ่อยนะคะ เวลาที่คุณเจอกับชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าเวลาไปอยู่ต่างประเทศนะคะคำถามวันนี้นะคะที่ครูใหม่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเรียนรู้กันนะคะก็คือ how was your day นะคะ how was your day ซึ่งคำถามนี้อาจจะเป็นคำถามที่เราเจอคนทั่วๆไปนะคะ บนท้องถนนหรือว่าอาจจะใช้กับคนใกล้ชิดเราก็ได้นะคะ อย่างเช่นคุณอาจจะถามลูกถามสามีนะคะอ่ามันก็แปลว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าคนถามเนี่ยเป็นคนที่เราไม่รู้จักหรือเราเป็นคนถามเขาทั้งๆที่เราไม่ได้คุ้นเคยกันนะคะ ความหมายของ how was your day เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ how are you how are you doing นะคะ ก็คือถามว่าเป็นยังไงบ้าง สวัสดีนะคะ ทักทายแบบไม่ได้ต้องการคำตอบอะไรมากมายนะคะยกตัวอย่างเหตุการณ์เช่นเราไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแล้วก็เข้าแถวรอคิว พอถึงคิวเราแคชเชียร์ก็จะถามว่า how was your day เราก็จะตอบแบบสั้นๆนะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องเล่าว่าวันนี้ฉันเจอกับเหตุการณ์อะไรมาบ้างนะคะ สังเกตดูว่าประโยคนี้เขาใช้ was นะคะ แสดงว่าเป็นอดีตใช่ไหมอ่าแต่มันไม่ได้อดีตไกลโพ้นขนาดนั้นนะคะ มันก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงวันนี้แหละจนถึงปัจจุบัน ซึ่งส่วนใหญ่อาจจะเป็นช่วงบ่าย ช่วงเย็น หลังเลิกงาน หลังเลิกเรียนนะคะ ประมาณนั้นนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นวิธีการตอบนะคะ how was your day นะคะ หลักของมันก็ง่ายๆเลย แล้วก็ทวนคำถามนะคะ นั่นก็คือตอบว่า it was จุดๆๆอ่าจุดๆๆนี่ก็คือเป็นคำ adjective นะคะ อธิบายว่ามันดีหรือไม่ดีอย่างไรนะคะอ่าถ้าด้านดีนะคะก็ตอบง่ายๆ it was good it was great it was okay it was alright it was pretty good it was nice เห็นไหมสังเกตว่าจะเป็นคำ adjective หมดเลยนะคะอ่าหรือถ้าเกิดสมมติว่าเราเจอคนที่แบบเป็นเพื่อนที่รู้จักแบบอยากเล่ามากเลยว่ามีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นกับเรานะคะเราก็พูดไปเลยว่า it was awesome it was amazing it was splendid um, I'm going to have dinner with my boyfriend in the rooftop of Empire Tower tonight อะไรประมาณเนี้ยเข้าใจอารมณ์ใช่ไหมหรือสามีคุณอาจจะตอบว่า It was very good today. My boss said that um, he is going to promote me next month อะไรเงี้ยก็คือเป็นข่าวดีนะคะอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดสมมติเป็นอะไรที่แย่ๆบ้างนะคะซึ่งชีวิตของเราเนี่ยไม่ได้แบบว่าแฮปปี้นี้ดาขนาดนั้นนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้อยากจะโกหกแบบ it was good แต่ว่าหน้านี้แบบไม่รับแขกนะคะ เราก็อาจจะตอบไปว่า it was tiring lots of work to do it was boring It was terrible. It was horrible. I have lost my wallet. หรือว่าอาจจะเป็นสามีคนเดิม <laughs> It was quite stressful. มาแบบนี้เราก็เข้าไปปลอบเขานะคะอ่าหรือว่า It was a shitty day. Don't ask. ไม่ต้องถามต่อ โอเค ก็คำตอบก็จะมีประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติใครที่ไม่อยากจะพูดมากนะคะ ไม่อยากจะเหมือนกับแสดงทั้งด้านดีด้านแย่นะคะ ก็เอาเป็นกลางๆไปนะคะ ก็อืม same nothing much nothing special as usual โอเค แล้วอย่าลืมเอาไปใช้กันนะคะ ลองไปฝึกพูดกับลูกดูก็ได้นะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย